เราจะซ่อนไว้ในใต้มหาสมุทรที่ลึก
สวัสดีครับ ผมชวโรจน์ โรจน์วัฒนภักดีนะครับ ปัจจุบันเป็นนักธุรกิจของบริษัทแซฟแปดแปดแปด แล้วก็โค้ชปลุกพลังของทีม The Pink ในบริษัทแซฟแปดแปด ด้วยครับ เริ่มต้นเลยนะครับก็จบในส่วนของคณะสาธารณสุขศาสตร์ครับมหาลัยมหิดลนะครับแล้วก็ทำงานกับเรื่องของสุขภาพมา แต่ไม่ดูจุดเปลี่ยนของชีวิตครับก็คือเจอเรื่องของวิกฤตในชีวิตครับจนสุดท้ายได้ตัดสินใจเนี่ยเข้ามารู้จักกับธุรกิจเครือข่ายเพราะวิกฤตนะฮะไม่ใช่วิสัยทัศน์หลังจากนั้นก็หลงไหลแล้วก็เรียนรู้ศึกษาในธุรกิจ และก็ประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่งนะครับแล้วก็พร้อมกับมีโอกาสได้พัฒนาตัวเองมาเป็นในส่วนของทวิทยากรเป็นโค้ชด้วยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับมีโอกาสได้รับเกียรติในการเป็นผู้บริหารของบริษัทเครือข่ายมาประมาณสองบริษัทในตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการและก็กรรมการผู้จัดการครับปัจจุบันนี้เห็นโอกาสทางธุรกิจและก็การเติบโตที่สามารถที่จะฝากอนาคตไว้อย่างยั่งยืนยาวครับในส่วนของ backup บริษัทด้วยแล้วก็ในส่วนขององค์กร The Pink ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เราสามารถนะครับเอาศักยภาพของเราเนี่ยมาสร้างการเติบโตที่นี่อย่างยั่งยืนยาวนานได้นะครับจึงตัดสินใจเลือกกับแซฟแปดแปดแปดณตอนนี้ครับ จริงๆเริ่มต้นเนี่ยธุรกิจนี้ผมพยายามปฏิเสธอยู่เนี่ยประมาณเจ็ดปีนะฮะมีคนเอาชื่อไปสมัครมีคนเอาบางทีมันหลอกเรานะไปประชุมสัมมนาเงี้ยเราก็ไม่ชอบแต่สุดท้ายเนี่ยเรา เขาเรียกว่าอะไรฮะสุดท้ายไปเจอเรื่องเงินสี่ด้านครับไปเจอเรื่องแนวคิดของโรเบิร์ตชิโยซากิเราเลยไปศึกษาพอศึกษาเสร็จปั้งเนี่ยตัวเองจมเขาเรียกช่วงดิ่งพอดีเจอวิกฤตในชีวิตครับเพราะฉะนั้นจะไปรู้เลยว่าถ้าวันนี้เรายังทำงานแบบเดิมๆอยู่เราสามารถจะมีรายได้แค่กรอบที่บริษัทหรือองค์กรกำหนดเท่านั้นเองแต่ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้นเนี่ยควรจะอยู่ฝั่งขวามือ แล้วก็ฝั่งขวามือจะมีในส่วนของ business owner ด้วยแล้วก็ในส่วนของ investor นะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่มีทุนมากพอ นะไม่มีบุคลากรหรือว่าการสามารถที่จะมี connection ที่มากพอได้เพราะฉะนั้นวิธีการเริ่มต้นง่ายสุดคือมาศึกษาเรียนรู้ในธุรกิจเครือข่ายซึ่งก็มาเพราะวิกฤตของชีวิตนะครับ ไม่ใช่มาเพราะวิสัยทัศน์แต่สุดท้ายเนี่ยมาหลงไหลจากธุรกิจนี้เพราะในเรื่องของการตอบโจทย์และความสวยงามของธุรกิจที่สามารถตอบโจทย์ทั้งหนึ่งครับทุกคนต้องการความสุขใช่ไหมครับ แต่การจะมีความสุขได้เนี่ยเห็นด้วยไหมครับว่าหนึ่งครับทุกคนต้องการที่จะมีเงินมากพอ เจอวิกฤตหรือไม่เจอวิกฤตเราสามารถมีทุนสำรองหรือมีเงินที่มากพอในการจับจ่ายใช้สอยและไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินได้นะครับอันที่สองครับทุกคนต้องการที่จะมีสุขภาพที่ดีเห็นไหมครับว่างานทุกงานอาจจะให้เงินนะครับอาจจะให้เกียรติศักดิ์ศรีแต่บางครั้งก็อาจจะต้องใช้เงินและศักดิ์ศรีเราบางทีเนี่ยบางทีไปป่วยอยู่ไม่สามารถได้ใช้ชีวิตที่อยากจะใช้คือป่วยแต่ว่าสุขภาพเขาเรียกว่าอะไรฮะรายได้อาจจะเยอะนะครับแต่ธุรกิจเครือข่ายให้ทั้งเงินและให้ทั้งสุขภาพด้วย และสุดท้ายในธุรกิจนี้มันจะตอบโจทย์สมการสามตัวที่ตอบโจทย์ความสุขได้คือให้ทั้งอิสรภาพในชีวิตด้วยคือมีเวลาได้ใช้ชีวิตที่อยากจะใช้ด้วยเมื่อเราสร้างเครือข่ายแล้วเครือข่ายเนี่ยเป็นเครือข่ายองค์กรขนาดใหญ่ผ่านระบบนะฮะวันนี้องค์กร The Pink เนี่ยจึงสามารถตอบโจทย์ภายใต้บริษัทแซฟแปดแปดแปดได้อย่างชัดเจนครับ ในธุรกิจเครือข่ายจริงๆเนี่ยถ้าเราไปดูในส่วนของเริ่มต้นจริงๆเนี่ยครับก็ เป็นเรื่องของตลาดที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจเนาะแล้วก็มีการกลายพันธุ์เยอะมากแล้วก็อาศัยช่องโหว่ของธุรกิจนี้ทำให้หลายๆคนครับแม้กระทั่งผมสมัยก่อนนะครับเห็นรูปแบบการสปอนเซอร์การแนะนำโอกาสทางธุรกิจหรือบริษัทที่ไม่มั่นคงเนี่ยเยอะมากแต่ช่วงหลังมานะครับเทคโนโลยีเรื่องการสื่อสารเรื่องโซเชียลด้วยนะครับทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้สหาข้อมูลแล้วก็ดูความชัดเจนของบริษัทได้อย่างชัดเจนมากเพราะฉะนั้นหลายๆบริษัทครับก็มีการปรับตัว แน่นอนครับการกลายพันธุ์ธุรกิจมีฮะแต่ว่าวันนี้ ถ้าเราจะเลือกบริษัทนะผมตัดสินใจครับว่าวันนี้จะเลือกบริษัททั้งทีเนี่ยต้องดูข้อมูล backup ของบริษัทก่อนตรวจสอบได้นะฮะเพราะฉะนั้นองค์ประกอบในธุรกิจเครือข่ายที่เราจะเลือกกันเนี่ยอย่างน้อยห้าข้อนะครับอันแรกครับที่ผมตัดสินใจเลือกคือหนึ่งเลือกบริษัทก่อนบริษัทมีทุนจดทะเบียนมีความน่าเชื่อถือในในตลาดคนรู้จักไหมและมีทุนสำรองมากพอไหมสรุปว่าแซฟแปดแปดแปดเองก็ถือว่ามีในส่วนของ backup เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะครับ ทุนมูลค่าเป็นหมื่นล้านเลยทีเดียวอันนี้ต่อมาครับในส่วนของอะไรครับในส่วนของสินค้า สินค้าสามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคและมีการซื้อซ้ำอย่างชัดเจนสังเกตเรื่องของยอดขายที่เพิ่มขึ้นแต่ในแต่ละปีแต่ละปีและการซื้อซ้ำของผู้คนเนี่ยมากมายมหาศาลครับโดยเฉพาะงาดำ ต่อมาเรื่องอะไรครับเรื่องแผนการจ่ายครับหลายๆบริษัทอาจจะมีบริษัทที่ดีครับมีทุนหนาหรือมีสินค้าที่ดีแต่บางทีแผนการจ่ายเนี่ยไม่สามารถตอบโจทย์ณชั่วโมงนี้ได้หรือมีความซับซ้อนของแผนเยอะมากนะครับทำให้สมาชิกเนี่ยดูเหมือนกับว่าทำแล้วบริษัทมีแผนหลายข้อ แต่สุดท้ายคอมมิชชั่นออกมาอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับกำลังที่เราทุ่มลงไปด้วยและทุนด้วยเพราะฉะนั้นที่นี่แซฟครับตอบโจทย์อย่างมากมายมหาศาลครับและต่อมานะฮะในเรื่องของระบบครับ ถ้าวันนี้บริษัทดีแผนดีสินค้าดีแต่ว่าในส่วนของโรงเรียนสอนธุรกิจไม่มีการสามารถที่จะ copy เลียนแบบทำซ้ำส่งต่อได้ให้เราเรียนรู้ได้ตั้งแต่เกรดประถมมัธยมแล้วก็มหาลัยได้เนี่ยเราก็อาจจะต้องเป็นอะไรครับเป็นเซลล์ขายอาหารเสริมได้หรือสำเร็จยากครับไปแล้วมันถึงทางตันแต่ที่นี่ส่งต่อได้เขาเรียกว่ากระบวนการครับค้นหาแบบมืออาชีพพัฒนาแบบมืออาชีพแล้วก็รักษาแบบมืออาชีพด้วยด้วยในส่วนของระบบของหกวงกลมของ The Pink ครับและสุดท้ายก็คือเรื่องจังหวะโอกาส ตอนนี้เนี่ยถือว่าจังหวะโอกาส timing ของเรานะครับถ้าบริษัทเองเปิดมาเนี่ยโอเคล่ะเปิดมาประมาณเข้าปีที่หกนะฮะแต่คนเพิ่งรู้จักเนี่ยจริงๆประมาณสองปีเท่านั้นเองและมวลสมาชิกตอนนี้ประมาณไม่ถึง หกหมื่น รหัสเต็มด้วยซ้ำไปแสดงว่ายังมีโอกาสมากมายครับที่เราจะทำธุรกิจนี้และคนหลายๆคนก็ยังไม่รู้จักธุรกิจแซฟผมบอกว่าองค์ประกอบเนี่ยครับทั้งในส่วนของ backup ทุนของบริษัทด้วยความน่าเชื่อถือของผู้บริหารนะครับในเรื่องของสินค้าที่ตอบโจทย์บริโภคซื้อซ้ำแผนการจ่ายที่สามารถตอบโจทย์คนในยุคนี้ได้และจ่ายแบบเต็มด้วยนะครับพร้อมกับมีระบบโรงเรียนสอนธุรกิจที่ทำให้คนใหม่เนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองให้เป็นมืออาชีพได้ก๊อปปี้ได้เลียนแบบทำซ้ำและส่งต่อได้ พร้อมกับจังหวะโอกาสที่ยังสดอยู่นะผมมั่นใจว่า หกหมื่น รหัสยังสดอยู่นะครับแล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์ทางเลือกของเราได้ครับจึงตัดสินใจมาเลือกกับธุรกิจแซฟแปดแปดแปด ครับคำถามนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ผมอยากตอบมากเลยครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยในธุรกิจเครือข่ายนะครับการที่เรามีต้นแบบที่สำเร็จจริงนะฮะในธุรกิจเพื่อให้เราสามารถที่จะส่งคนเข้าสู่ระบบหรือว่า Copy เลียนแบบแนวคิดเขาได้เนี่ยเรื่อง mindset เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะฉะนั้นองค์กร The Pink เนี่ยมีผู้นำที่เริ่มต้นเนี่ยทุนชีวิตเนี่ยเหมือนกับหลายๆคนหรือบางครั้งต่ำกว่าหลายๆคนนะครับซึ่งแน่นอนครับในส่วนของ Crown Diamond ของเราตอนนี้พี่เล็กและพี่พัฒน์อินทมาศเนี่ยประวัติของท่านเองก็คือถือว่าเป็นลูกชาวนานะครับแล้วก็ท่านเองก็เคยแม้กระทั่งขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างเพื่อส่งตัวเองเรียน จนสามารถจบมหาลัยได้แต่คนล้นนี้ครับซึ่งบางทีต้นทุนบางทีไม่ได้สูงเลยนะฮะแต่สามารถประสบความสำเร็จเป็นเจ้าขององค์กรที่มีคนหลายหมื่นหลายแสนคนครับแล้วสร้างนักธุรกิจมามากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นอะไรที่ตัดสินใจได้ง่ายมากเพราะคนสำเร็จตัดสินใจ แล้วก่อนที่พี่เล็กตัดสินใจเนี่ยผมก็ดูว่าพี่เล็กตัดสินใจมาที่ไหนปรากฏว่ามาเจอบริษัทที่ใช่ด้วยนะครับทั้งในส่วนของ backup บริษัทด้วยแล้วก็ในส่วนของบริษัทของอาริยา Property ที่เกี่ยวข้องกับทางบริษัทเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงทำให้มั่นใจได้ว่าวันนี้องค์กร The Pink ตอบโจทย์แล้วก็บริษัทที่เราเลือกเนี่ยตอบโจทย์ระยะยาวได้ครับจึงตัดสินใจร่วมกับองค์กร The Pink องค์ประกอบในความสำเร็จในธุรกิจแซฟแปดแปดแปดนะครับหนึ่งครับวันนี้สำคัญมากครับก็คือเราจะต้องมีอะไรครับมีแนวคิดที่ถูกต้องในธุรกิจด้วยแนวคิดที่ถูกต้องคืออะไรครับก็คือเราต้องรู้ว่าถ้าเราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเราไม่สามารถทำงานแบบคนเดียวได้เราต้องอาศัยระบบเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ หลายๆคนเนี่ยค้นหาระบบนะฮะหลายๆคนก็ทำระบบเองแต่บางครั้งก็ไปเจอทางตันหรือบางทีก็ไม่สามารถตอบโจทย์ได้อาจจะมีโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์เข้ามาใช่ไหมครับแต่สุดท้ายเนี่ยเราต้องดูว่าถ้าวันนี้ตัดสินใจเข้ามาจะสำเร็จกับธุรกิจต้องดูว่ารุ่นพี่เราหรือว่าระบบขององค์กรเนี่ยครับเขามีความสำเร็จให้เห็นไหมปรากฏว่าที่นี่ตัดสินใจเข้ามาง่ายครับคือเคลื่อนคนเข้าสู่ระบบของหกวงกลมนั่นเองนะครับก็สามารถประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นหน้าที่ครับเอาตัวเองเข้าสู่ระบบ นะฮะแล้วก็สามารถส่งต่อก็คือวิธีการนะครับคือ Copy เลียนแบบทำซ้ำส่งต่อเพื่อให้ทุกคนครับเกิดการค้นหาแบบมืออาชีพ พัฒนาแบบมืออาชีพแล้วก็รักษาคนในองค์กรแบบมืออาชีพด้วยจึงสามารถที่จะสำเร็จแบบเสถียรได้ครับนี่คือเคล็ดลับครับ สำหรับผมเองนะฮะชวโรจน์ โรจน์วัฒนภักดีนะครับแรงบันดาลใจที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราอยากจะ ประสบความสำเร็จที่สามารถส่งต่อแล้วก็ทำอาชีพที่สามารถทำให้คนเนี่ยได้รับ Impact ในด้านบวกกับสิ่งที่เราทำด้วยเพราะผมสัมผัสว่าหลายๆอาชีพครับอาจจะเมื่อเมื่อสำเร็จแล้วอาจจะได้หนึ่งครับได้เงินได้เงินเดือนที่สูงนะครับอาจจะมีชื่อชื่อเสียงหรือว่าเกียรติยศในสังคมแต่ Impact ต่อผู้คนหรือการให้อาชีพหรือให้โอกาสกับผู้คนเนี่ยหลายอาชีพอาจจะไม่มีโอกาสเลย หรือแม้กระทั่งรางวัลชีวิตกับตัวเองถ้าองค์กรไม่ได้ให้มอบให้กับเราจริงๆแม้กระทั่งวันลาหยุดพักร้อนเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะให้รางวัลชีวิตตัวเองได้แต่มันมีอาชีพเดียวครับที่เป็นแรงบันดาลใจผมคือถ้าจะทำอาชีพอาชีพหนึ่งเนี่ยครับเราสามารถได้อย่างหนึ่งครับสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับชีวิตครอบครัวเราได้พร้อมกันนั้นเราสามารถส่งต่อสิ่งดีงามอยู่สามอย่างที่ผมพูดนะฮะหนึ่งครับเราสามารถให้แนวคิดคนไปสร้างเงินได้ สอนแนวคิดที่ถูกต้องให้เขาไปสร้างอาชีพได้นะครับไม่จำเป็นว่าจะเป็นบริษัทไหนนะครับสองครับเราสามารถที่จะให้โอกาสเขามีความรู้ในเรื่องของสุขภาพได้ด้วยโดยเฉพาะยุคโควิดนี้เนี่ยมันมีเรื่องของการกลายพันธุ์ใช่ไหมครับมีไวรัสมากมายถ้าวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์หรือความรู้ด้านสุขภาพทุกคนสามารถไปตอบโจทย์และไปแบ่งปันให้กับผู้คนได้และพร้อมกันนั้นครับนอกจากได้เงินนะครับได้อาชีพนะได้เรื่องของสุขภาพและเขายังได้แล้วครับอิสรภาพในชีวิตด้วยผมมั่นใจว่าทุกคนครับไม่อยากจะทำงานไปจนวันแก่นะไม่อยากจะหกสิบปีแล้วสุดท้ายไปเป็นลูกน้องของอายุยี่สิบห้าปีเป็นหัวหน้าเราเราอยากจะทำงานแล้วมันสามารถเกษียณได้ครับแล้วเกษียณแบบไหนเกษียณได้เร็วสุดมันมีไม่กี่ช่องทางครับหนึ่งในคำตอบคือเราคือมาเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรครับสร้างแบบ ไม่ใช่แบบคนหาบน้ำนะทำท่อส่งน้ำครับนะแบบนี้บริษัทแซฟแปดแปดแปดสามารถตอบโจทย์ได้ครับจึงเป็นในส่วนของทางเลือกในการเลือกบริษัทและเป็นเคล็ดลับในความสำเร็จด้วยครับ สำหรับเป้าหมายในบริษัทแซฟแปดแปดแปดนะครับผมเองเนี่ยมีพี่เล็กและพี่พัฒน์เป็นต้นแบบนะครับเพราะฉะนั้นพี่เล็กเองต้นทุนไม่ได้สูงนะฮะเป็นในส่วนของแค่ลูกชาวนานะครับแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างยังสามารถสร้างมนุษย์เงินล้านและท่านเองก็ประสบความสำเร็จเป็นตำแหน่งสูงสุดได้และพร้อมกับแบ่งโอกาสนี้ให้กับพี่น้องไทยใหญ่ซึ่งเป็นคนที่เป็นคนมาอยู่ในประเทศไทยนะฮะแล้วก็ทำงานรายได้วันละหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าบาทปัจจุบันเนี่ยไทยใหญ่เป็นมนุษย์เงินล้านและมนุษย์หลักแสนเยอะมากเพราะฉะนั้นเราในฐานะเป็นคนไทยผมเองนะฮะก็ ต้องประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องการตั้งเป้าหมายครับขึ้นตำแหน่ง Crown Diamond ภายในสองปีฮะมีรายได้หลักล้านบาทแล้วก็พร้อมกันนั้นครับทุกฟังก์ชันทุกกิจกรรมหน้าที่คือพาทีมงานเข้าไปร่วมกิจกรรมเพื่อสร้างส่งต่อเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จนี้ให้กับองค์กรอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาด้วยกันครับ สำหรับทุกๆท่านนะครับที่ฟังรายการอยู่แล้วก็อยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้สิ่งที่ผมอยากจะฝากครับคือการที่เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นยุคนี้ยุคโควิดที่มันถล่มโลกเนาะหลายๆโอกาสหลายๆสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีเยอะมากแต่หลายๆคนก็ปิดโอกาสตัวเองเพราะบอกว่าตัวเองทำไม่ได้โดยเฉพาะช่วงนี้ครับเราเจอวิกฤตในชีวิตสูงมากเรื่องของการตกงานด้วยค่าน้ำมันที่มันสูงขึ้นเห็นไหมฮะหลายๆอาชีพหลายๆคนตกงานครับตอนนี้แต่มันมีอาชีพอาชีพหนึ่งครับที่สามารถเป็นโอกาสให้กับเราได้แต่เป็นอะไรที่เราอาจจะไม่ได้ชอบมันนะหลายๆคนไม่ชอบหลายๆคนคือบางทีดูถูกเลยบางทีมองว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นอาชีพของคนตกงานเป็นอาชีพของคนที่ไม่มีงานทำบางทีก็อาจจะไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีบางคนมองถึงเป็นเป็นงานที่ต้องตื้อต้องง้อต้องขอต้องขายไปทำให้คนรำคาญด้วยแต่ภายใต้สิ่งที่เราไม่ชอบนั้นนะครับถ้ามันสามารถนะตอบโจทย์สิ่งที่เราชอบได้ถ้าทำงานนี้แล้วผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าวันนี้ถ้ายกตัวอย่างนะครับถ้ามีงานแม่บ้านงานหนึ่งซึ่งเป็นงานที่รู้สึกว่าไม่ได้สูงในสังคมเนาะอาจจะเป็นงานธรรมดาแต่ถ้างานแม่บ้านให้เงินเดือน หนึ่งแสน บาทต่อเดือน กับงานแอร์โฮสเตส ซึ่งเป็นงานที่ดูดีมากเลยนะแต่ถ้าให้เงินเดือนแค่ แปดพัน ผมถามว่าวันนี้ถ้ามันถูกกฎหมายทั้งคู่ท่านจะทำงานแม่บ้านหรืองานแอร์โฮสเตสครับ อันนี้คือผลลัพธ์ถูกไหมฮะเพราะนั้นผมเช่นเดียวกันผมมั่นใจว่างานนี้หลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องมีโอกาสได้ศึกษามากขึ้นเปิดโอกาสให้ตัวเองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นอย่าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่รู้จริงครับเพราะเราอาจปฏิเสธสิ่งที่เราค้นหามาทั้งชีวิต นะครับอย่าเสียเวลาทั้งชีวิตหมดไปกับการทำงานเพื่อหาเงินครับแต่จงใช้เวลาช่วงหนึ่งของชีวิตอาจจะทำงานที่เราไม่ชอบเลยนะตอนแรกแล้วเอาเงินที่เกิดขึ้นจากงานที่เราไม่ชอบเนี่ยไว้ใช้ตลอดชีวิตและตอบโจทย์ชีวิตได้ผมมั่นใจว่าทุกท่านเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาตัวเองเปิดโอกาสให้กับตัวเองใหม่ในยุคโควิดนี้นะฮะเพราะนั้นวิกฤตมันมีอยู่ในโอกาสเสมออยู่ที่ว่าวันนี้เราเปิดใจพร้อมที่จะคว้ามันหรือเปล่าและที่นี่ครับแซฟแปดแปดแปดผมมั่นใจว่าสามารถตอบโจทย์และช่วยให้พี่น้องทุกคนนะครับที่ฟังอยู่สามารถไปถึงฝั่งฝันได้เพียงแต่ว่าเปิดใจเรียนรู้ก่อนว่าใช่หรือไม่ใช่ถ้าใช่มาจับมือกันแต่ถ้าไม่ใช่เรายังเป็นเพื่อนกันได้เป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมได้นะครับวันนี้ผมชวโรจน์ยินดีเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกๆท่านนะครับที่อยากจะร่วมกับธุรกิจหรืออยากจะรู้จักธุรกิจนี้มากขึ้นครับเพื่อความสำเร็จด้วยกัน